ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ตั้งใจจะมาคุยเรื่องการเปิดตาดอกนะครับ เพราะว่า มีสมาชิกสอบถามเข้ามาก็หลายท่านนะครับ ผมก็ขอพูด ตรงๆก่อนนะครับว่าการเปิดตาดอกเนี่ยหรือยาเปิดตาดอกเนี่ยนะครับ จะบอกตรงๆแบบว่า ยาเปิดตาดอกเนี่ยไม่มีจริงครับ เพราะว่า ถ้ามียาเปิดตาดอกเนี่ย ผมว่าเราไม่ต้อง ทำใบกันเลยครับไม่ต้องทำใบกันแล้วทุเรียนนะครับไม่ต้องเริ่มตั้งแต่ใบ1ใบ2นะครับ ตัดผลผลิตเสร็จปุ๊บซื้อยาเปิดตาดอกมาพ่นปุ๊บออกดอก จริงไหมครับอันนี้คุยกันตาม จริงนะครับ การเปิดตาดอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ ผลิตภัณฑ์ หลายตัวหรือเราอาจจะไปเดินเข้าไปร้านหนึ่ง ไปถามหายาเปิดตาดอกพวกนี้นะครับแล้วก็เราก็ซื้อมาเอามาพ่นสรุปว่าพ่นปุ๊บสัปดาห์นึงไม่ออกดอกเคยเจอไหมครับนี่เรื่องจริงครับผม ผมก็เคยผ่านมานะครับเรื่อง การเปิดตาดอกเนี่ยนะครับแล้วก็ ผมก็ยืนยันได้ว่า ยาเปิดตาดอกหรือ กลุ่มพวกนี้นะครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุน การออกดอกซะมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราผ่านกระบวนการ ทำใบชุด1 2 3มาได้อย่างดีแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาเปิดตาดอกก็ได้นะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับ ว่ากันด้วยข้อมูลความจริงนะครับแต่ถ้าเราใช้ เราไม่ได้ยาเปิดตาดอกมานะครับ แล้วก็เราก็ได้ทำใบชุด1 2 3ออกมาดีด้วยนะครับเราก็เอา ยาเปิดตาดอกที่ว่านี่แหละมาช่วยพ่นส่งเสริมสนับสนุนตอนที่เขา สร้างไข่ปลาตะปูนะครับระยะไข่ปลาตะปูเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ ดอกของเราเนี่ยนะครับอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ทำให้ออกมาเยอะขึ้นนะครับ แต่ไม่สามารถช่วยให้เขาออกดอกได้โดยที่เราไม่ได้ ทำชุดใบนะครับ สรุปว่ายาเปิดตาดอกเนี่ยนะครับมันเป็นตัวช่วยส่งเสริมสนับสนุน ในการออกดอกนั่นเองนะครับ อันนี้ต้อง ทำความเข้าใจใหม่นะครับ ไอตัวที่ทำให้ออกดอกนั้นคือน้ำอย่างเดียวครับผม น้ำออกจากหัวสปริงเกอร์ที่สวนของเรานั่นเองนะครับ ถ้าต้นของเราอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ เราสามารถใช้น้ำนี่แหละครับ ในการเปิดตาดอกนะครับหลังจากที่เรากักน้ำมาเป็นระยะ เวลา5วัน6วัน7วันสัปดาห์หนึ่ง10วันอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ ต่อให้เราใช้ ยาเปิดตาดอกหรือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเปิดตาดอกอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ ผม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าได้ราคาสูงๆเนี่ย ผมกล้าการันตีครับเอาไปพ่นเลยครับยังไงก็ออกดอกยากนะครับ อันนี้ก็มันก็ย้อนแย้งนะครับ เพราะว่า1สภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆจากภาคตะวันออกภาคอีสานคนที่เขาออกดอกของภาคใต้เนี่ยนะครับ ข้อมูลก็ เพียงพอนะครับสำหรับปีนี้นะครับ สรุปว่ายาเปิดตาดอกเนี่ยนะครับเป็น แค่กลุ่มยาช่วยส่งเสริมสนับสนุน ในการออกดอกนะครับ ก็อันนี้เราต้อง ศึกษาข้อมูลจริงๆนะครับเราจะไม่ต้อง หรืออาจจะช่วยลด เงินของเรานะครับในกระเป๋าเนี่ยนะครับ ได้เยอะนะครับผมยืนยันว่าลดได้เยอะเลยนะครับ แค่เราไปเรียนรู้การทำชุดใบให้ดีนะครับใช้ปุ๋ยอะไรในการสะสมอาหาร รักษายอด ยาแมลงนะครับ อันนี้ยืนยันได้ว่าคลิปนี้ก็น่าจะกระจ่างนะครับสำหรับคนที่ ถามหายาเปิดตาดอกนะครับบาง มีเพื่อนๆนะครับที่เคยคุยด้วยกัน นะครับหลายๆปีแล้วนะครับก็ถาม เคยคุยเกี่ยวกับกลุ่มนี้เช่นกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น ข้อมูลและก็เป็นประโยชน์ ได้ดีนะครับสำหรับ ยาที่ใช้ในการเปิดตาดอกนะครับอันนี้ก็ผมขออนุญาตเอาผลิตภัณฑ์ของโซตัสมาให้ดูนะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างอันนี้ก็เป็นสาหร่ายนะครับ อันนี้เห็นไหมเขาบอกว่าส่งเสริมการออกดอกนะครับเพิ่มการติดผลและก็ ฟื้นสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยวอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจริงๆนะครับ สาหร่ายตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของเขาจริงๆนะครับ อันนี้ ข้อมูลตัวนี้นะครับผมเลือกมาจาก ในอินเทอร์เน็ตนะครับมันมีหลายเจ้านะครับผมก็เลือกมาอันนี้ก็น่าจะ ตรงที่สุดแล้วนะครับตรงที่สุดแล้ว นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ หากมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์กันได้นะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ